ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามความฝันน้าขวัญนะคะน้าขวัญถูกมาแล้ว2งวดซ้อนนะคะ งวดที่ผ่านมานี่19ตรงๆนะคะงวดนี้น้าขวัญว่าจะลงทุนมีหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ พี่น้อง น้าขวัญนะคะน้าขวัญถือ2งวดซ้อนนะคะ งวดที่ผ่านมานนทิยามาสัมภาษณ์เพิ่นนะคะรถคันนี้ เข้าดาวกระสุนตกลงมาใส่ท้ายรถนะคะเพิ่นก็เลยซื้อเลขรถอีก งวดแรกเพิ่นซื้อ เลขออก1196นะคะเพิ่นก็ถือโต๊ด
งวดได้ ทะเบียนรถงวดได้ทะเบียนรถที่แรก
เพิ่นก็ได้โต๊ดนะคะงวดแรกเพิ่นได้3ตัวโต๊ดงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็ได้19ตรงๆนะคะนนทิยาโทรมาสัมภาษณ์กับลุงเฮงนะคะน้าขวัญเพิ่น ว่ามือเข้าดาว คืนวันที่31เข้าดาวเขาเจ้ายิงปืนขึ้นฟ้ากระสุนตกลงมาใส่ท้ายรถเพิ่นก็เลยซื้อเลขรถนะคะ เลขออก519ทะเบียนบัตรเป็น619พี่น้องเอ้ยนะคะ เราจะไปสอบถามน้ำกันว่าน้าขวัญได้หลายปันใดนะคะถือ2งวดซ้อนแล้วรถค้ำรถคูนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ปกติรถคันนี้จะจอดอยู่ตรงนั้นนะคะวันนี้คือจอดอยู่ตรงนี้นะคะ น้าขวัญ
นี่เฮียนหลัง
เพิ่นเอาเลขมาใส่ก่อน
เพิ่นจุดธูปจุดธูปได้จ้ะ
ทูบ อีหยัง
ธูปไอ้อิหยังล่ะของไอ้
ของไอ้ไข่บ่
บ่จ้ะของ อิหยังเกาะ
เพิ่นได้3ตัวเลยบ่
แม่นให้3ตัว
519นะ
519
ป๊าด เพิ่
ของอันนี้อิหยังก่อย
นจุดสูงวดบ่
ท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อเพิ่นจุดสูงวดบ่
จุดสุงวดจ้ะ
จุดสูงวดถือสูงวดบ่คะนี่
บาย่างมากกับบางวด ย่างมากก็กับบางวด
ธูปอันนี้ไปเอามาแต่ไส
เราก็สร้างเป็นฮอมาแต่ว่าเวลาวันศีลนั่นเราสิไหว้พระ ไหว้ทุกวันศีลไหว้ซื้ออีหยังมาบูชาเราเพิ่นก็เลย จุด ไหว้เรียบร้อยแล้วเพิ่นจังสิแบบว่าให้มีความคิดว่าให้ไป จุดธูปต่อจังซี้แหมจ้ะ ไหว้แล้วแล้ว
ป๊าดคือมาคูนคือมาคักอะ
คุณ
ได้บักหลายแล้วติ
ก็ได้หลายเติบเทิงโตดเทิงเต็งเทิง
เลข3 ตัวเนาะ ทั้งโตดทั้งเต็งทั้ง2ตัวอีก
แม่นจ้ะ
519เลย
จ้ะ
เพิ่นบอกเจ้าไปเบิ่งบ่ตอนเลขบ่ทันออก
เพิ่นส่งให้เพิ่นเบิ่งอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็บ่ได้ซื้อรถลงนำเลานำ
อันเลขรถเจ้ามันเป็น 619เนาะของเพิ่นเลขธูปเป็น519 ป๊าดเอาถามอีหลีนะขวัญได้หลายปานใดเลขออกหาอันออก19
จ้ะ จ้ะ <laughs> หนึ่งเขาได้เงินบ่ เพิ่นซื้อ100เดียวเพิ่นบ่ได้ซื้อหลาย
เพราะว่าอันมือเข้าดาวได้ยินว่ากระสุนตกลงใส่ท้ายรถที่มาสัมภาษณ์กับลุงเฮงมันก็มีแต่เลขรถ619ว่าซั่นตัดสองตัวจะเป็น19
จ้ะถ้าแม่นซื้อลดลง
เนาะ
ซื้อลดลงนี่เพิ่นสิได้หลายอยู่
519เนาะ
จ้ะ
ผู้ใดสิรู้ว่ามันสิออกค่ะ
แม่นอยู่นะ <laughs> มันออกมาโอ้ย519นี่
แม่ใหญ่ก็บ่ได้
จ้างมาเป็น6
แม่ใหญ่ก็บ่ได้น้ำเจ้าเลยแม่นบ่
บ่จ้ามีคนที่ซื้อเลขรถผู้เดียว ยายบ่ค่อยซื้อเลขนำ
คำรถอันพ่อบ้านเจ้าได้บ่
บ่จ้ะเขาบอกซื้อตัวใดบุซื้อบ่ได้79บ่หรืออีหยังนี่ล่ะ
อันลูกชายก็บ่เข้าเนาะของลูกชายวันนี้เขาบ่จับให้นะ
บ่จ้ะ
บ่จับลอตเตอรี่ให้บัดนี้งวดนี้เจ้าว่าเจ้าสิซื้อตัวใดกว่า
61 6116เพราะว่ามันออกทุกตัวแล้วแหมมันเลยว่ามันเหลือแต่16มันบ่ทันได้ออก
เหลือ
1661
ซ้ำนั่นสิซื้อซ้ำนั่นแมันบ่
จ้ะ
งวดนี้ฝันดีมันจะได้เฮบ่
บ่รู้ <laughs> ไปขอพรจากกันนั่นแล้ว
ขอพรขอพรจากหยังมา
ไปไอ้มือไอ้วันที่เท่าไหร่วะมุคนไปคำชะโนดแต่ว่าก็บ่ได้ไปเบิ่งคันน้ำมนต์เบิ่งหยังดอกก็ไปไหว้พระซื่อๆก็บอกว่าของ
ขอพรเพิ่นว่าคันถือสิได้กลับไปไหม
จ้าสิกลับไปไหว้แล้วไหมสิแม่
ไปคำชะโนดมาเพิ่นให้นะขวัญมาอยู่บ่แนวทาง
ก็บ่ให้จ้ะเพราะว่าไอ้มันพาตาไปตาเราป่วยเลยอยากพาเราไปเที่ยวเราว่าบ่เคยเห็นคำชะโนดแต่เที่ยวก็เลยพาเราไป
งวดนี้สิซื้อซ้ำนี่บ่
มันก็สิซื้อเลขรถคือเก่า619แล้วตาตัวตัดตัวซุมนั้นมันออกหมดแล้ว
ค่ะ
ก็เลยว่าไอ้สิซื้อ1661ไว้ลองเบิ่ง
คันสิถือแค่ใดก็ถือกันบ่ <laughs> บ่ต้องซื้อหลายตัว
แม่นี่เนี่ย
โอ้ยขอก็เงินเจ้าอยู่ดอกเลขบ่ได้ฝันเด้กระสุนตกกระสุนตกแล้วถือเลขถือเลข
บ่เคยฝัน บ่ฝันเกี่ยวกับรถจักเที่ยพอ
นักวัน
รถนี่บ่เคยฝัน
ถือเลข
จักเที่ย
กับบ่เคยฝันดิซื้อน้ำรถมันสิถือมันถือเองว่าซั่นถือเลขโดยบ่ได้ฝันงวดนี้ก็งวดนี้ก็บ่ฝัน
บ่ได้ฝัน
ว่ารถอันกระสุนตกลงใส่รถว่าซั่นถือเนาะงวดนี้ก็สิตาม6116มันบ่ค่ะ
จ้ะ
เพราะว่า69 96ออกแล้ว
จ้ะ
19ก็ออกแล้วเหลือหางเดียวมันบ่ค่ะ
เหลือ16 1661แล้วคันว่าผิดแต่ว่าเลขออกแล้วกัน มันมีสิทธิ์ออกได้คือไว้
แม่นแม่นแม่น
มันก็วางซะละ
คันซื้อนี่นักวันก็สิซื้อบนซื้อล่างน้ำหนักซ้ำกันใช่บ่ค่ะ
จ้า
เลขหางเดียวนะ เพื่อถือสามงวดซ้อนสิว่างแน่นอน
<laughs> เอางวดที่แรกที่ขวัญไปเอาทะเบียนรถมาออกมาที่แรก ขวัญก็ซื้อ619แล้วก็ซื้อ96 9669 1991มันก็ซื้อสามตัวมันก็จับกันใส่ง่ายเนาะ งวดที่แรกเลยคือขวัญได้เลข6มันออก69ขวัญก็ได้
อื
69 100
ม
ที่แรกเลย
ที่แรกที่เอา
บัดนี้บาประมาณ2-3งวดมานี่บัดนี้ขวัญก็เลยมาซื้อใหม่อีกซื้อไอ้619คือเก่านี่ล่ะตามมาตลอด
ก็เลยได้โตดนั่นบ่
จ้ะ
อืม
ก็ได้โต้นแล้วก็ได้เตได้69อีก
โอ้คนซื้อเป็นเนาะ
เอ้ย 96 เนาะมันเป็น196เอ้ยมันเป็น196แต่ว่าของขวัญเป็น619มันก็เลยได้
อืม
ไอ้6ไอ้96กับโต 3 โต
เลขรถมันเป็น 619เนาะ6 619 619จำพ่อจะหมุนไปหมุนมาเนาะมันเลยได้
แม่นจ้ะมันเลข3 ตัวหนึ่งแม่มันกลับไปกลับมาง่าย
อืม อืม
มันก็มีแค่6กับ9เฮาก็เอาแค่1 ใส่ซื่อๆจ้ะ
อื ม
1นี่16 19ก็บ่มีตัวอื่นถ้า4ตัวมันก็สิจับยากจักหน่อย
อืม 61ออกแล้ว91 91ออกแล้ว96ก็ออกแล้ว งวดที่ผ่านมาออก19พี่น้องน้าขวัญเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเอาตัวนี้เด้อค่ะเด้อเลขรถเพิ่น ถือเลขสองงวดแล้วถูกโดยที่ไม่ได้ฝัน นะคะ งวดที่เลขรถเพิ่นมันมีแค่สามตัวเป็น6119นะคะ619 619มันก็สิตัดลงมามันก็ได้แค่6116บ่ทันออกนำหมู่ เป็นใจดีใจงามเป็นตะถืออีกบ่งวดนี้
<laughs> มันก็ธรรมดาเด้ซื้อเลขแต่ละงวด
บ่
จ้ะ
งวดว่าหันฮอดมื้อสิเลขออกก็เป็นจั่งใด
ก็ธรรมดา
อืม
ยามมากก็ฟังเลขซื่อๆถึงเวลาก็ฟังนอนฟังซื่อๆ661นี่ล่ะเพราะว่าเลขบ่ทันได้ออก
เน้น 1661แต่ว่าตัวรองนี่19
จ้ะแต่ว่า18ก็บ่แน่เด้
ตัวรถเด้
จ้ะ
หรือสิร่อง 19กับ18บ่
18 เลขรองคือ19 18ติอะ
อืมเน้น1661ตัวรองคือ1 1 181 18กับ19
18จ้ะเพราะว่าไอ้เลขกุญแจรถของขวัญน่ะ งวดที่แล้วบ่ได้เบิ่งมันออก74แม่นบ่ มันออก74เอ้ยมันออก47แต่ว่าเล
47 47
ขไอ้กุญแจของขวัญน่ะมันเป็น74 บัดนี้งวด
เอ้าแสดงว่ารถคันนี้มันออกหมดตัวนี้
เอ้ยบัดนี้งวดนี้ ก็เลยคิดไปคิดมาเอาเลขงวดบังหัน447เลขกุญแจรถโตทางหน้ามันสั่นแหมอีหลีเด้ เพราะบ่คิดพ้อ
คันข่อยบ่ถามเจ้าก็บ่บอกนะว่าทะเบียนรถออกแล้วเลขรถออกไป
ลูกกระสุนมันตกใส่ข้างหน้าแม่นบ่กุญแจหน้ารถของขวัญก็เป็น74มันก็บ่ได้ซื้อมันคิดไปคิดมาว่าเบิ่งเลขกุญแจ ว่าเบิ่งเลขกุญแจมันเป็น74แต่ว่าเลขรางมันออก47
ป้าแสดงว่ามันออกทั้งกุญแจออกทั้งทะเบียนเนาะป้ารถมาคูนคักหายอ้าวพี่น้อง
จ้ะ ถ้ายายบ่ถามคนคนบ่ฮู้ได้นี่คนบ่ได้ไปเบิ่งลูกเลขกุญแจรถ
ข่อยว่าเลขรถเจ้ามันออกสองงวดแล้วงวดนี้กุญแจตัวใดนะขวัญก็ว่าจังซี่
บัดนี้กุญแจเลขหลังอะมันเป็น181คนก็เลยว่าล่องกันเลข18ไว้นะ
อ้าวพี่น้อง
ของกุญแจ
นะขวัญว่าโตกันคือ18กับ19นะคะ โตเน้นคือ1661นะคะเพิ่นว่ามีซ้ำนี่นะคะเข้ากับมาลุ้นน้ำกันว่าหน้าขวัญจะถือสามงวดซ้อนบ่นะคะเพิ่นถือมาแล้วสองงวดซ้อนนะคะ งวดแรกถือสามโตกับสองโตเป็น196กับ96งวดที่ผ่านมานี่ถือ1991เนี่ยนะคะงวดนี้เป็นงวดที่สามมาลุ้นน้ำกันว่านักขวัญจะโชคดีอีกบ่นะคะขอให้ FC โชคดีน้ำนักขวัญเด้อขอบคุณนักขวัญละลายๆนะคะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน วันนี้ให้นักขวัญได้เงินแสนเด้อค่ะ
สาธุ